สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็จำ มาท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็หลวงตาบุญชื่นนะครับ เพิ่นก็ได้เดินธุดงค์มานะครับตอนนี้ก็ถึงบ้านบอนนะครับบ้านบอนอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมบรรยากาศนำกันนะครับมาว่าหลวงตาเพิ่นเดินมาหอดไสแล้วแอดมินจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังไป รับชมรับฟังนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านบอนนะครับบ้านบอนอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลังจากเดินทางมาจากอำเภอสมเด็จนะครับเพื่อมาถึงบ้านบอนนะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศที่มีญาติธรรมนะครับที่นำ ดอกไม้นะครับนำดอกไม้นำน้ำนะครับน้ำดื่มมา ถวายให้กับ หลวงตานะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับ
แมนอยู่ค่ะขนาดใส่รองเท้าแล้ว
ก็อยากให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ จงตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงตาไปนำกันนะครับเนาะแอดมินก็อยากเสนอให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ ว่าหลวงตาเดินธุดงค์หอดไสแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่บ้านบอนนะครับ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายๆนะครับบ่ายโมงนะครับ สาธุสาธุสาธุ ครับนี่ก็เป็น ญาติธรรมนะครับที่มา บูชมากราบฝ่ายหลวงตานะครับ หลวงตาบุญชื่นนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณบ้านบันบอนนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หลวงตาก็น่าจะธุดงค์ไปอำเภอห้วยผึ้งต่อนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะติดตาม นี่ก็เป็นมูลนิธิของกู้ภัยบัวขาวนะครับมาต้อนรับต่อจากอำเภอสมเด็จนะครับ ครับตอนนี้ก็เดินจากบ้านบอนนะครับ จะเดินต่อไปมุ่งหน้าไปทางอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ตอนนี้ถึงบ้านบอนนะครับอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ออกจากเขตสมเด็จนะครับเป็นเขตอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ กามดเขตอำเภอสมเด็จนะครับต่อไปก็จะเป็นอำเภอห้วยผึ้งนะครับ
ขาอ่อนอยู่ ขาอ่อนอยู่
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม นั่งตรงๆเลยครับนั่งตรงๆนั่งตรงๆครับ
สาธุ
นั่งลงครับนั่งลง
นั่งลงฟันลงฟันลง
ถ่ายรูปเลยครับ
ลาเดี๋ยวว่าไปพาวัดโนนสวรรค์เนาะจากวัดโนนสวรรค์วัดอะไรไปเลยครับ นิมนต์ไปจากวัดอยู่โนนสวรรค์ครับ โนนสวรรค์เลยไปเลยครับ มาไปหาเราครับ หาได้ครับแล้วจะไปพักที่ไหน
วัดพรหมวิหาร
จากวัดที่ว่าที่ว่า
สาธุสาธุ
แกะน้ำมนต์อยู่บ้านเลยนะครับแกะแบ่งกันนะ
แกะไปเป็นน้ำมนต์สาธุสาธุ
โอเค
กลางแล้ว
แต่รับประเคนระวางได้เลยครับมาวางได้เลยดอกไม้กลับไปบูชาที่บ้านเลยนะครับ
แกะแพ็คเดียวแบ่งกันได้เลยครับแกะแพ็คเดียวแบ่งกันคนละขวดนะครับ
<laughs>
วัดที่ยังวัด พรหมวิหาร วัดที่หลวงตาให้ไปจำวัดตอนนี้นะครับวัดพรหมวิหารนะครับ วัดพรหมวิหารนะพี่นะ บอกพี่น้องหน่อยพี่ วัดพรหมวิหารบ้านโคกศรี พรหมวิหารบ้านโคกศรี ที่หลวงตาให้ไปจำวัดเขตนี้นะครับที่ สี่ไลฟ์สดปะเนี่ย เป็น ไลฟ์สดวิดีโอ ไลฟ์สดผมก็ได้โทรศัพท์มัน รถตัว
ครับตอนนี้ปูนะครับก็เดินธุดงค์มาที่เขตเทศบาลตำบลคำบงนะครับอำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ไม่ต้องก้มไม่ต้องก้มมากนะครับไม่ต้องก้มมากครับสาธุสาธุครับ
สาธุสาธุสาธุนะครับ
น้องนะครับ ตรงไว้นะครับจับน้ำยกขึ้นได้รอหลวงตานะครับ ตารับแล้ววางได้เลยนะครับ
สาธุสาธุ
ประเคนแล้ววางได้เลยนะครับวางได้เลย
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
เคนแล้ววางได้เลยครับ
สาธุสาธุ
อะไรครับสาธุครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านเลยครับ
ครับเข้าเขตห้วยผึ้งนะครับอำเภอห้วยผึ้ง
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม ไม่ต้อง
ไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ
สาธุสาธุครับไม่ต้องก้มมากนะครับ
สาธุสาธุสาธุ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาได้เลยนะครับ
พวงมาลัยที่นำไปไหว้พระได้เลยนะพี่นะ
แล้วก็เทแล้ววางเลยครับวางเลย นมเอากลับไปให้เด็กทานเลยครับเอากลับไปให้เด็กกินเลยกลับไปให้เด็กกิน พวงมาลัยเอากลับไปบูชาเลยนะครับพวงมาลัยดอกไม้สดเอากลับไปบูชาได้เลย
เก็บเป็นน้ำมันนะครับคนละขวดครับแบ่งกันเด้อ
ตอนนี้ก็เดินธุดงค์มาถึงบ้านน้องงงนะครับหมู่4ทางเข้าบ้านน้องงงด้วยครับ อยู่เขตอำเภอห้วยผึ้งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
สารประเคนแล้ววางได้เลยครับวางได้เลยครับ สารประเคนแล้ววางได้เลยนะครับ สารประเคนแล้ววางได้เลยครับวางได้เลย